โอ้ยสวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้ต้นไม้ล้มทับเถียงนาค่ะพี่น้องบรรยากาศเบื้องที่หลังวันที่ยี่สิบเก้าเดือนกันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าค่ะดูค่ะ ล้มทับเถียงนาหนูเลยค่ะทุกคนดู ไม่อยากจะพูดเลย เพราะหนูจะไปกรุงเทพเนี่ย อืม อืม โอ้ my god ค่ะทุกคนดูบรรยากาศนะคะนี่ค่ะ เขาทำออกค่ะก่อนที่จะกลับกทมค่ะเอาออกจากอันทางเพิ่นเถอะค่ะโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยตายละ อ่าอาจอยู่ในความทรงจำนะคะก็คือถ่ายไว้ว่า memory ไว้ว่าวันนี้เนี่ย น่าจะทำน่าจะหล่นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะ น่าจะหล่นตั้งแต่เมื่อคืน น่าจะหล่นตั้งแต่เมื่อคืนนะคะนี่ค่ะ ก็เลยเบิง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 ดีแหละบอ ดีแล้วนะคะที่บอเอียงก็เขาเอิญ ที่บ่มีคนอยู่บ่ได้มีคนนอนอยู่นี่ค่ะสันเนี่ย ไม่รู้สภาพจะเป็นยังไงต้นไม้ใหญ่ๆอยู่หน้า เถียงนานะคะเถียงนาดอกอ้อเพิ่ง ใหญ่มากจากหมองน้ำท่วมนะคะทุกคนเนี่ยค่ะบรรยากาศนะคะก็เลยเก็บภาพไว้บางเนี่ยปลูกต้นไม้ปลูกดอกไม้ใบยางงามเลยพี่น้องเนี่ย เนี่ย ดูสิ มันหล่นลงค่ะทุกคนดู สิบรรยากาศอยากให้เห็นค่ะ ไม่เป็นไรอ่ะฮะดูสิ แต่เราต้องเอาอันนี้ออกก่อนนะคะทุกคนเราก็เลยแบบอยากให้เห็นเดินเข้าไปในเถียงนาเนาะ ไปดูบรรยากาศเขาเข้าไปดูบรรยากาศในเถียงนานะคะทุกคน อืม ไปดูบรรยากาศในเถียงนานะคะ อืมค่ะ มาลูกหลานมา อืม เบิ่งต้นไม้บักไงนึงพี่น้องดีแล้วบ่บ่ล้มทับคนนะคะนี่เบิ่งติล่ะ ข่อยละอีโตนเจ้าของแห้งเบิ่ง อืม มันโคนลงหมู่บ้านนางกินข้าว จี้ข้าวจี้อยู่เถียงนาดีๆค่ะพี่น้อง ลูกสาวว่าแม่ดูสิมันเหมือนต้นไม้เอียงไปเอียงมากับฟ้าวเลียนออกจากเถียงนาโศกดีหลายมันมาล้มทับอีหยังมึงแน่ โศกดีหลายพี่น้องมึงแน่ ยังเหลืออยู่คือเก่าถ้วยหม้อแหกแต่กระโปรงยังอยู่คือเก่านะคะ บรรยากาศเนี่ยค่ะ แต่เราต้องต้องเก็บของกลับกรุงเทพ เตาก็ยังอยู่คือเก่าเพราะอันนี้แม่เอาห่มไว้นะคะเนี่ย เตาแล้วก็ ไหปลาเด็กก็ยังอยู่คือเก่านะคะเนี่ยค่ะบรรยากาศบางเนี่ย เหลืออยู่เหมือนเดิมค่ะทุกคนเหลืออยู่เหมือนเดิมเหลือนิดเดียวค่ะ ที่มันจะหล่นลงมาเนี่ยค่ะทุกคนดูเหลือนิดเดียวเท่านั้นนะคะเนี่ย เนี่ยบรรยากาศมาดูค่ะทุกคนเนี่ยค่ะเถียงนาข่อยเกือบมันหล่มทับ จะเบิ้งเอาโลดเนี่ยเบิ้ง น้ำมาค่ะพี่น้องเบิ่งน้ำเบิ่งเด้อ เบิ่งน้ำมาพี่น้องเบิ่งติล่ะ คอยลื้อเถียงนามาจาก หลังโพ่นแคมอันนั้นนะ โพ่นนั่นต้น ขี้เหล็กนะคะเอาลื้อขึ้นมาหมองนี้ค่ะพี่น้องเบิ่งโลด ลื้อขึ้นมาเพื่อที่จะมาปลูกตรงนี้แต่มันมีต้นไม้ใหญ่อยู่หน้าเถียงนาก็เลยโค่นใส่เถียงนะคะไม่เป็นไรเนาะวันนี้เราก็ต้องบอกว่าขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะประสบการณ์นะคะก็เลยแชร์ให้ทุกคนได้เห็นแล้วก็เก็บความทรงจำไว้ว่าวันนี้วันที่ยี่สิบเก้าเดือนเก้านะคะสองพันห้าร้อยหกสิบห้านะคะ น้ำ จากพายุโนรูนะคะโนรูก็คือไม่มีรูที่จะไหลไปนะคะก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะทุกคนเอาเก็บมาฝากนะคะขออนุญาตนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวออต้องไปลื้องาใหม่กลางใหม่ออกจากทางพอหยาดรถเพนแลนบ่ได้นะคะลาพี่น้องไปก่อนแล้วนะคะขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะนะคะสวัสดีค่ะ